สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาเมาท์มอยเรื่องความสวยความงามกันนะคะก็ฟิลเลอร์หรือสารเติมเต็มเนี่ยนะคะก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะที่จะทำให้เราสาวๆเนี่ยได้สวยสมใจนะคะก่อนหน้านี้ที่ยังไม่เคยฉีดมาเนี่ยค่ะก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมีปัญหาอะไรนะแต่พอได้ฉีดปุ๊บแล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะมันก็มีคนสอบถามเยอะมากจริงๆซึ่งวันนี้วาก็เลยทำคลิปนี้เพื่อที่จะแบบมาอธิบายให้เพื่อนฟังว่าให้ความรู้เพื่อนๆนะคะเกี่ยวกับฟิลเลอร์นะซึ่งฟิลเลอร์ในท้องตลาดตอนนี้มันมีอยู่หลากหลายยี่ห้อมากแต่ว่าที่มีเด่นๆเลยเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 ยี่ห้อนะคะต้นทุนของตัวฟิลเลอร์เนี่ยก็จะเกือบหมื่นอยู่แล้วนะแล้วจะรวมแบบค่าฝีมือแพทย์ค่านู่นค่านี่อีกยังไงก็ต้องเป็นหลักหมื่นขึ้นไปอยู่แล้วนะคะจะไม่มีถูกกว่านี้ซึ่งพอฮิตกันแล้วนะคะก็มีคนบางจำพวกนะเอาฟิลเลอร์ของปลอมนะคะมาหลอกขายว่าเป็นของจริงนะแล้วก็มีการขายในอินเทอร์เน็ตขายทางเว็บไซต์ออนไลน์อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่สามารถขายในอินเทอร์เน็ตแบบนั้นได้นะคะหลายๆคนนะคะที่หลงเชื่อนะคะเห็นแก่ของถูกไม่คิดว่ามันจะอันตรายใช้ของปลอมนะคะก็มีคนหน้าเน่าตาบอดแล้วก็เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะแล้วตามที่เราเห็นในข่าวนะคะซึ่งก็มีเพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาเยอะนะคะว่าฟิลเลอร์จริงฟิลเลอร์ปลอมเนี่ยดูยังไงอะไรประมาณนี้นะคะวันนี้วาก็เลยจะมาตามล่าหาความจริงให้ได้ดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไง นี่นะคะก็เป็นฟิลเลอร์ยี่ห้อ Restylane นะคะที่เพื่อนๆมีการสอบถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะอันนี้เป็นคุณชาลอนสโตนนะคะที่เขาเหมือนกับเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ Restylane นะคะยังไงเราไปปรึกษาคุณหมอกันค่ะไปเลยค่ะ วันนี้นะคะวาได้รับเกียรติจากคุณหมอพุฒิพงศ์ ภูมิสุวรรณนะคะแพทย์ผู้มีประสบการณ์ทางด้านความงามนะคะผู้คร่ำหวอดอยู่ในวงการความงามมามากกว่า 20 ปีนะคะที่ว่าจะมาปรึกษาในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ ยินดีครับวันนี้มีอะไรมาปรึกษาครับ
วันนี้นะคะวามีเรื่องจะรบกวนนะคะเนื่องจากฟิลเลอร์ปลอมระบาดมากแล้วมีเพื่อนๆในแฟนเพจอะไรเงี้ยสอบถามเข้ามาเห็นคุณหมอใช้ของทาง Restylane อยู่วาเลยจะมาปรึกษาว่าฟิลเลอร์ของ Restylane เนี่ยสามารถดูยังไงบ้างว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับก็อย่างที่ทราบกันนะครับในช่วงนี้นะครับมี ปัญหาเรื่องฟิลเลอร์ปลอมระบาดมากในตลาดของเมืองไทยนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมก็อยากจะให้ทาง คนทั่วไปนะครับได้ทราบว่าอันดับแรกเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยต้องดูคุณหมอก่อน นะครับต้องมั่นใจว่าเป็นคุณหมอจริงนะครับซึ่งก็อาจจะเช็คชื่อนะครับดูชื่อดูรูปอะไรเงี้ยได้จากทางเว็บไซต์ของทางแพทยสภา
อืมค่ะ
นะครับอันดับที่2สถานที่ที่เราจะไปฉีด อันนี้มีความสำคัญนะครับเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นการฉีดยา แปลว่ามันมีโอกาสมีความเสี่ยงนะครับดังนั้นสถานที่ต้องสะอาดและได้มาตรฐานนะครับ
อืมค่ะ
การไปฉีดตามคลินิกที่ไม่ได้มาตรฐานเช่นไปฉีด ในคอนโดหรือในตามอพาร์ตเมนต์ก็ตาม นะครับต่อให้เป็น คุณหมอจริงเองก็ตามก็ทำไม่ได้ในทางกฎหมายนะครับและในทางการแพทย์เราถือว่าไม่ ถูกต้องเหมาะสมกับจรรยาบรรณแพทย์ด้วย นะครับถ้ามีปัญหาขึ้นมาระหว่างการฉีดนะครับเราไม่สามารถช่วยเหลืออะไรคนไข้ได้เลยนะครับ
ตรงนี้ว่าเคยทราบมาว่าราคามันค่อนข้างที่จะสูงอาจจะต้องแบบไม่มีทางต่ำกว่าหมื่นแน่ๆอยู่แล้วอันนี้ใช่ไหมคะ
ควรจะเป็นเช่นนั้นครับประเด็นที่หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่า เอาแบบแน่ๆเลยดูยังไง ต้องดูที่ตัวยาเลยตัวกล่องเลยครับตั้งแต่ตัวกล่องข้างนอกจนกระทั่งถึงตัวข้างในเลยนะครับเพราะปัจจุบัน เราต้องยอมรับว่ามีการปลอมได้แนบเนียนมากนะครับดังนั้น คนไข้จะต้องสังเกตตั้งแต่ตัวกล่องนะครับ
งั้นวันนี้คุณหมอพอจะมีตัว Restylane ที่เป็นของจริงให้วาได้ดูเลยหรือเปล่าคะ
ได้ครับยินดีครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับเริ่มมาดูที่กล่องนะครับ สินค้า ที่นำเข้าถูกต้องตามกฎหมายนะครับจะต้องมีฉลากภาษาไทยกำกับนะครับ อันนี้คือฉลากภาษาไทยเป็น leaflet กำกับ นะครับ
อืมค่ะ
และที่สำคัญอันหนึ่งก็คือ บริเวณที่ระบุวันหมดอายุนะครับตรงนี้จะเป็นภาษาไทยเห็นไหมครับสินค้าที่ลักลอบนำเข้าโดยผิดกฎหมายหรือสินค้าที่ปลอมขึ้นมาเนี่ยตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อปลอมจากเมืองนอก
จะไม่ใช่ใช่จะปลอมพวกนี้จะปลอมจากเมืองนอกจะเป็นฉลากภาษาอังกฤษนะครับหลังจากนั้นก็เราต้องเปิดดูข้างในละว่าข้างในมีลักษณะอย่างไรนะครับซึ่งนะครับเราก็จะแกะให้ดู
อืม ปกตินี่เราสามารถที่จะขอคุณหมอดูอะไรอย่างนี้ได้เลยไหม
ก่อนที่จะฉีดเนี่ยโดยมาตรฐานแล้วเพื่อความปลอดภัยคนไข้ควรขอคุณหมอดูยาทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มฉีดดูตั้งแต่แกะกล่องนะครับไม่บางทีเนี่ยเอากล่องมาให้ดูแต่ว่ากล่องมันแกะไปแล้วแล้วข้างในไม่ใช่ของแท้เป็นการยัดไส้นะครับซึ่งพบได้บ่อยในเมืองไทยเช่นกันอันนี้อันตรายเหมือนกันเราแกะออกมาให้เห็นเลยนะครับแล้วก็
อ๋ออ๋อ อืม ค่ะ
นำตัวยาออกมานะครับ ตัวยาที่ออกมาจากกล่องนะครับอันนี้เป็นกล่องที่ ออกมานะครับจะเห็นว่า ปิดผนึก
อืม
นะที่แบบเปิดออกมาแล้วมันเปิดอยู่นะครับไม่ใช่เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตดูเราแกะ มันผนึกปิดผนึกสนิทนะครับมาจากต่างประเทศ
อืม ค่ะ
นะครับโดยปกติแล้ว ตัวยาฟิลเลอร์นะครับทุกยี่ห้อนะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายที่ของแท้นะครับจะผนึกมาแบบนี้หมด
อืม
แล้วก็1 syringe หรือ1หลอดเนี่ยโดยปกติจะมีแค่1 cc เท่านั้น1 cc เนี่ยก็สำหรับ1คนเอาแบ่งครึ่งก็ไม่ได้นะครับเอาฉีดไปครึ่งนึงแล้วไปฉีดคนหนึ่งก็ไม่ควรอันดับแรกเลยนะครับสังเกตดูนะครับอันนี้เป็น lot number ก็จะมีตัว ล็อตนะครับ ซึ่งโดยปกติเวลาคุณหมอฉีดให้คนไข้แล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยควรจะต้องไปเป็นประวัติของคนไข้คือไปแปะอยู่ในหน้าบันทึกการรักษาของคนไข้
สำหรับ Restylane ตัวนี้มีจุดสังเกตเป็นพิเศษอะไรไหมคะที่แบบระบุว่าเป็นของจริงแน่ๆค่ะ
ครับสำหรับฟิลเลอร์ตัวนี้นะครับก็จะมี ลักษณะพิเศษนะครับที่จะสามารถบ่งบอกได้ว่าเป็นของแท้นะครับโดยปกติแล้วของปลอมจะไม่มีนะครับก็คือตรงหัวนี้เห็นไหมครับสีขาว ครับ
อืม
คือหัวเนี่ย มันซีลสนิท มันแกะไม่ได้คือถ้าแกะแล้วเนี่ยก็คือเจ๊งไปเลย
อืมใช้ไม่ได้แล้วอ๋อค่ะ
ก็แปลว่าใช้ไม่ได้แล้วนะครับหรือเราจะรู้เลยว่ามันใช้ไปแล้วนะครับซึ่งเป็นลักษณะของแท้เวลาคุณหมอจะใช้นะครับเวลาคุณหมอใช้คุณหมอก็จะลองอย่างนี้นะครับหัก นะครับเห็นไหมครับพอเราหักปุ๊บมันก็หักไปเลย
อืม
นะครับแล้วหลังจากที่เราดึงฝาออก เห็นไหมครับ หลุดไปเลย
อืม
แล้วไม่สามารถเอากลับมา ต่อได้อีก
อืม
มันก็จะหลุดไปเลย
ก็คือเอาไปใช้งาน
ก็ต้องใช้เลยแสดงว่าถ้าเกิดเราเปิดถ้าเห็นไม่มีอันนี้อยู่แสดงว่าไม่ใช่
อืม สำหรับวันนี้นะคะว่าก็ได้รับคำตอบที่เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาแล้วนะคะเกี่ยวกับ Restylane นะคะแล้วก็ฟิลเลอร์จริงฟิลเลอร์ปลอมนะคะได้ยังไงคุณหมอมีอะไรจะฝากถึงสาวๆเกี่ยวกับเรื่องของความงามการฉีดโบท็อกฟิลเลอร์อะไรอย่างนี้เชิญได้เลยค่ะ
ครับสำหรับ ตัวโบหรือฟิลเลอร์นะครับอันดับแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นยานะครับมันไม่สามารถขายได้ในตลาดทั่วไปนะครับอันนี้ต้องโดยแพทย์เท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็น มีการขายสินค้าพวกนี้นะครับทางอินเทอร์เน็ตอินสตาแกรมหรือ Facebook ก็ตามถือว่ามันไม่ถูกต้องนะครับและที่สำคัญที่สาวๆจะต้องระวังก็คือการไป รับบริการนะครับหรือนำสินค้าที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายมาใช้มันอาจจะให้เกิดผลเสียต่อตัวเรานะครับซึ่งบางครั้งแล้วเราเห็นแก่ราคาที่มันถูกนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะต้องเสียเงินมากมายในการแก้ไขปัญหาหรือผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นจากการใช้สินค้าปลอมเหล่านี้นะครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
สำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจอยากฉีดฟิลเลอร์เป็นยี่ห้อ Restylane นะคะมันมีเว็บไซต์เช็คอยู่นะซึ่งก็เป็นเว็บไซต์ของเขาเองเลยนะคะชื่อว่า www.restylane.asia/th นะคะที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะเข้าไปที่หน้าเว็บเขานะคะมันจะมีช่อง search อยู่ขวามือสามารถใส่ชื่อคลินิกลงไปได้เลยนะคะพอ search ชื่อปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเลยว่าคลินิกนี้ซื้อ Restylane อย่างถูกต้องนะว่าเป็นของจริงแน่นอนนะคะสามารถมั่นใจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็น่าจะได้รับข้อมูลกันอย่างเต็มอิ่มเลยทีเดียวนะคะถ้ามีอะไรน่าสนใจอีกเดี๋ยวว่าจะมาทำคลิปบอกเล่ากันอีกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ